สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสอนการใช้งานโปรแกรม WAC Thai ID and Passport นะคะ ในหัวข้อการอ่านข้อมูลจากบัตรประชาชนและบันทึกเป็น Text File และ JPEG ค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะคะ ให้เราไปที่รูปเฟืองตรงนี้ค่ะ ให้มาติ๊กที่ Export as Text File and Picture อันนี้นะคะ จากนั้นก็เลือกตำแหน่งที่ต้องการให้เก็บไฟล์ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม Save นะคะ ต่อมานะคะให้เอาบัตรประชาชนเสียบที่เครื่องอ่านค่ะ แล้วก็รอสักครู่ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูไฟล์ที่ได้นะคะ การ Export เป็น Text File และ JPEG ก็คือจะได้ 2 ไฟล์นี้ออกมานะคะ ในส่วนของตัว JPEG นั้นจะได้เป็นไฟล์ภาพเจ้าของบัตรนะคะ ส่วนตัว Text File นั้นก็คือจะได้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ ข้อมูลจะเรียงลงมาเป็นฟอร์แมตเดียวกันในทุกๆไฟล์นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เลขบัตรวันเกิดเพศคำนำหน้ายาวไปเลยจนถึงที่อยู่ค่ะ โดยที่ชื่อไฟล์ของทั้งสองแบบนี้นะคะ จะใช้เลขบัตรประชาชนมาตั้งเป็นชื่อไฟล์ค่ะ ประโยชน์ของการ Export เป็น Text File และ JPEG นะคะ ก็คือในส่วนของนักพัฒนาโปรแกรมที่ต้องการจะใช้ข้อมูลจากบัตร แต่ไม่อยากจะเสียเวลาในการเขียน ก็สามารถที่จะเขียนโปรแกรมให้โปรแกรมของตัวเองดึงข้อมูลจาก JPEG และ Text File เนี้ยเข้าไปในโปรแกรมนั้นได้เพื่อที่เอาไปใช้ทำงานต่อได้ค่ะ